สวัสดีครับ มาพบกับบอยชาโคสุดหล่อเช่นเดิมนะครับ มาพบกับบอยชาโคก็ต้องมีการรีวิวรถสวยๆนะครับ ก่อนจะไปรับชมว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ บอยรบกวนนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ช่องบอยชาโคด้วยละกัน เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มาดูครับด้านหลังวันนี้บอยได้พามาดูรุ่นอะไรนะครับ บอยอยู่กับเจ้าตัว Ford Ranger XLT ที่เป็น สี่ ประตูนะครับ ที่บอยพามาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ หก สปีดนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสอง นะครับผม มาดูกันว่าบอยได้เปลี่ยนโฉมอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับบอยได้ยกชุดกันชนหน้านี้ออกเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นชุดหน้า เอส หนึ่งห้าศูนย์ Spider ชุดหน้า เอส หนึ่งห้าศูนย์ Spider จะมีข้อเด่นในเรื่องของกระจังที่มีขนาดใหญ่นะครับ พวกนี้นะครับจะรับลมได้ดีแล้วก็ระบายอากาศได้ดีทำให้ห้องเครื่องไม่ร้อนด้วยนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของตัวฟอนต์หนังสือนะครับที่เป็น F O R D ตัวนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำตัดขอบแดงนะครับ พร้อมกับไฟสิวด้านบนตัวนี้ที่เป็น สาม จุดตัวนี้สามารถเลือกสีได้นะ เดิมๆเนี่ยมันจะมี สอง สี สีขาวแบบนี้แล้วก็สีส้มนะ ลูกค้าคันนี้เลือกเป็นสีขาวนะครับผม ถัดมาที่ในเรื่องของแข้งสีแข้งด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีเดิมๆของเขานะครับ ถ้าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นสีแดงก็ได้ หรือเป็นสีดำก็ได้ อันนี้บอยสามารถทำสีให้ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับผม รุ่น XLT ตัวนี้เราจะมีในเรื่องของไฟตัดหมอกมาให้แล้ว ไฟตัดหมอกเราก็ใช้งานในเมื่อ ถนนเรามองไม่เห็นนะครับ มืดอย่างเงี้ยเราก็เปิดนะครับ หรือในเรื่องของหน้าฝนหรือหน้าหนาวที่หมอกลงจัดเราก็เปิดคู่กับไฟหน้าตัวนี้จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับผม ส่วนสเปคไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟเจ็คสเปคสเปคไฟแบบโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์นะ แล้วก็เป็นแบบออโต้ด้วยนะครับ ลูกค้าตั้งออโต้ตัวนี้เวลากลางค่ำกลางคืนมืดโพเพอย่างนี้ไฟหน้าติดเองเลยนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของครอบไฟหน้ากันบ้างนะครับบอยครอบไฟหน้าเพื่อเพิ่มดวงตาให้มันเด่นชัด แล้วก็ดูคมมากขึ้น แล้วก็มีมิติมากขึ้นด้วยนะครับ ถัดมาได้ที่ฝากระโปรงกันบ้างนะครับ ตัวนี้จมูกหรือฝากระโปรงนั่นเอง <coughs> หรือสกู๊ปโทษทีนะครับ หรือสกู๊ปนั่นเอง ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสกู๊ปทรงสูงนะ มันจะมีอยู่ประมาณ สาม แบบแหละ มีสกู๊ปใหญ่ที่เคยถ่ายให้ดูนะครับ หรือจะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ย อันนี้เขาเรียกสกู๊ปสกู๊ปทรงสูงนะครับ ดูชั้นตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสูงมาขนาดนี้เขาเรียกว่าสกู๊ปทรงสูงนะ ข้อดีของสกู๊ปเวลาเราติดนะครับ เวลาเราวิ่งไปอาจจะชนในเรื่องของเศษกรวดเศษหินนะครับ ถ้ามันมาโดนสกู๊ปตัวนี้จะทำให้เศษหินนะฉลับออกด้านข้างหรือข้ามไป ด้านหลังรถไปเลยนะครับจะช่วยปกป้องในเรื่องของไม่ให้ไปโดนกระจกหน้ารถด้วยนะครับดีแล้วก็สปอร์ตด้วยนะครับด้านข้างกันบ้างแบบนี้เป็นคิ้วล้อแบบหกนิ้วแบบเรียบนะครับหรือแบบไม่มีหมุดนั่นเองการยึดติดของเขานะครับเราจะยึดติดจากหมุดจริงด้านล่างนี้นะครับส่วนด้านบนเราจะแปะด้วยกาว สาม เอ็ม นะครับจะมีกาว สาม เอ็ม อยู่แล้วก็จะวิ่งเก็บงานด้วยซิลิโคนอย่างดีวิ่งยังไงก็ไม่หลุดนะครับผม ถัดมาด้านล่างในเรื่องของ สเปคแม็กยางกันบ้างตัวนี้เป็นแม็กสไตล์ออฟโรดขนาด สิบหก นิ้วลายยอดฮิตลายดอกไม้นั่นเองนะครับหรือลูกค้านะครับอาจจะเลือกแม็กที่บอยส่งให้ก็ได้บอยมีแม็กให้เลือกด้วยนะครับรัดกับยาง Monster เอ ที สาม ขนาดยางจะเป็น สอง หก ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะตัวยาง Monster เอ ที สาม พวกนี้นะครับเราสามารถลุยได้ทั้งถนนธรรมดาหรือถนนลูกรังนะครับแล้ววิ่งก็เงียบเสียงไม่ดังด้วยนะครับจะดีกว่าพวกยางมัดที่เป็น เอ็ม ที ตัวนั้นเสียงจะดังแต่ตัวนั้นก็จะมีพิเศษในเรื่องของอาจะวิ่งถนนลูกรังถนนอันนั้นได้ดีกว่าแต่จะเวลาเราวิ่งถนนทั่วไปเนี่ยเสียงจะดังแต่อันนี้ไม่ดังแล้วก็นุ่มนวลด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของอ สังเกตตัวสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับตัวลูกศรตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ XLT ถ้าเห็นเป็นสีโครเมียมลูกค้าก็คิดได้เลยว่าเป็นรุ่น XLT นะครับรุ่น XLT เราจะมีในเรื่องของไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ไฟ กระจกมองข้างนะตัวกระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นแบบพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับเลนไฟฟ้าด้วยนะครับผม แล้วก็สติกเกอร์นะอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นของตัวเองเลยเป็นชื่อตัวเองเลยนะครับหรือลูกค้าจะเลือกไอที่บอยส่งให้ก็ได้มีมากกว่า สี่สิบ ลายนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นชื่อ ชื่อนามสกุลอะไรมาติดก็ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของเบ้ากันรอยกันบ้างนะครับเบ้ากันรอยตัวนี้ก็ปกป้องในเรื่องของการเป็นรอยนั่นแหละนะครับเวลาเราเปิดไม่ว่าเล็บหรือแหวนนะครับมันจะทำให้เบ้าตัวนี้เป็นรอยนี้เราก็ครอบให้นะครับปกป้องกันเป็นรอยนะครับด้านบนคิ้วกันสาดทั้งหมดสี่ชิ้นตัวนี้บอยติดให้นะครับคิ้วกันสาดก็ดีในเรื่องของเวลาเป็นหน้าฝนอะไรพวกนี้นะครับเราลดกระจกลงมาฝนก็ไม่สาดด้วยนะครับผมฟิล์มตัวนี้บอยติดเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะครับขนาดฟิล์มก็จะมีตั้งแต่ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ลูกค้าลองเลือกเอา ชอบแบบไหนก็เลือกมานะครับผม ด้านบนก็เป็นในเรื่องของราวหลังคาแบบดำล้วนนะครับราวหลังคาตัวนี้เราไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถนะเราแปะด้วยกาวสามเกมแล้วแล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนนะครับอันนี้การใช้งานบอยไม่แนะนำให้ไปรัดของหนักๆหรือไปโหนเล่นนะโอกาสหลุดจะมีนะครับแต่ถ้าติดเฉยๆไว้อย่างเงี้ยยังไงก็ไม่หลุดนะครับอันนี้ติดเพื่อความสปอร์ตและสวยงามเท่านั้นนะครับผม ด้านหลังก็จะมีในเรื่องของครอบฝาถังให้นะครับสเปคการเติมน้ำมันของเขาก็จะเป็นเชื้อเพลิงของเขาก็จะเป็นดีเซลไม่ว่าจะเป็น บี เจ็ด หรือ บี สิบ หรือ บี ยี่สิบ ลูกค้าก็เติมได้นะครับแต่ขอให้เป็นดีเซลนะอย่าไปเติมแก๊สโซฮอล์นะมันจะต้องถ่ายถังมาถ้าแบบนั้นนะครับส่วนสเปคบรรทุกของเขาแบบไม่ต้องเสริมแหนบจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ตันหรือประมาณตันห้าก็ยังไหวนะไม่ต้องเสริมแหนบด้วยนะครับ แล้วก็มาที่ด้านบนกันบ้างในเรื่องของ roll bar เหล็กแบบแขนยาวแบรนด์ Outlander ตัวนี้นะครับก็มีข้อดีในเรื่องของเราสามารถพาดของนะครับพิงของได้ถึงด้านหลัง หรือว่าลูกค้าจะอัปเกรดอนาคตนะจะอัปเกรดเป็นใส่ตะแกรงสัมภาระก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ ก็จะมีหูจับให้ด้วยนะครับเผื่อคนนั่งข้างหลังนะครับ จะได้จับได้ด้วยนะครับด้านหลังมีครอบหน้าแล้วก็ต้องมีครอบท้ายเพื่อเพิ่มให้ดวงตาด้านหลัง ไฟท้ายด้านหลัง มีความเด่นชัด แล้วก็ไม่ล้นจนเกินไปนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์ลายเหยียบคนแล้วก็มีคำว่า Ranger ให้ด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมกับเบ้ากันรอยตัวนี้ที่เป็นแบบดาบให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนเดิมนะครับ จากโรงงานก็สวยเลยนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ การกะระยะก็แม่นยำแล้วก็เสียงก็เพราะด้วยนะครับผมอ่ะไปดูกันว่าด้านในตัว XLT นะครับเป็นแบบไหนครับ สี่ ประตูเนาะไปดูกันลูกค้าหลายท่านอยากจะเห็นนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับมาต่อกันที่ด้านในกันบ้างนะครับ กับเจ้าตัว Ford Ranger สี่ ประตู XLT นะว่าด้านในเป็นแบบไหนนะครับ อย่างแรกนะครับ สี่ ประตูตัวเบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานให้แล้วนะครับ ผมเช็ดถูทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ แล้วก็มาที่หน้าจอกันบ้างเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของ Ford ก็จะมีความปลอดภัยในเรื่องของอ่าอ่าหนึ่งหกหกเก้า นะ ถ้าลูกค้านะครับเกิดอุบัติเหตุถุงลมแตกแล้วหมดสติอันนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย Ford เราจะมีการโทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า แต่ลูกค้าต้องเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไว้ด้วยนะ อันนี้จะโทรไปให้ตัวนี้ก็เป็นระบบ safety ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูที่หัวเกียร์นะครับ ตัวเกียร์ออโต้เป็นลักษณะนี้นะ ก็บีบจับบีบตัวนี้แล้วก็ดึงเกียร์ถอยมา พร้อมกับตัว traction control การลื่นไถลให้กับลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ถ้าฝั่งซ้ายนะครับก็ควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงไปนะครับ รับสายเข้าวางสายอะไรพวกนี้นะครับ เปลี่ยนคลื่นวิทยุปรับเสียงลดเสียงได้จากตัวนี้เช่นเดียวกัน ส่วนฝั่งขวาก็จะควบคุมหน้าจอ T ที เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของจะมี Cruise Control ล็อกความเร็วนะครับ แล้วก็ Limit Control ควบคุมความเร็วเริ่มต้นให้ด้วยนะครับ ไม่ให้เกินตัวนี้เราก็จะมีให้ด้วยนะครับ พร้อมกับรุ่นนี้จะเป็นไฟหน้าอย่างที่บอกนะครับ เป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัติ พร้อมกับที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ครบๆเลยสะดวกสบายนะครับผม เป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัว Ford Ranger XLT ตัวนี้เป็นล็อตท้ายๆล็อตหลังๆแล้วนะ ถ้าลูกค้านะครับสนใจนะครับสี่ประตูแบบนี้นะครับแต่งแบบนี้นะครับบอยจัดโปรโมชั่นดาวอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจพร้อมชุดแต่งแบบนี้นะครับ ติดต่อมาหาบอยชาโคได้ที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หรือจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวบอยจะแปะ ไอ ดี ไลน์มาให้นะครับ วันนี้นะครับบอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ